สวัสดีครับ วันนี้ผมจะทำการแกะกล่องนะครับ เจ้าตัวเครื่องฟอกอากาศสำหรับเด็กนะครับ ตัวนี้เป็นสร้อยคอที่ห้อยให้คอนน้องๆหนูๆนะครับ จากยี่ห้อ ible นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น airvida C1 ตัวนี้ที่ผมได้มาคือเป็นรุ่น Limited Edition นะครับ เป็นรูป Hello Kitty นะครับ มาดูรอบกล่องกันเลยนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาจากไต้หวันนะครับ ตัวนี้เป็น Limited Edition จะเห็นได้ว่านี่ราคาเป็นราคาไต้หวันนะครับ ก็จะมีเป็นภาษาจีนอยู่นะครับ จากทาง ible แล้วก็มาดูตัวสเปคนะครับ ตัวนี้หลักการทำงานก็คือเป็นสร้อยคอนะครับ ที่สามารถปล่อยประจุได้ตรงนี้นะครับ ซึ่งปล่อยประจุได้ประมาณ2ล้านไอออนลบนะครับ เพื่อไปจับกับอากาศและให้อากาศตกลงมา มันไม่ได้เป็นการกรองอากาศนะครับ เป็นการปล่อยประจุออกมา แล้วก็ให้ไปจับกับฝุ่นในอากาศนะครับ แล้วก็ให้ฝุ่นอากาศตกลงมา เหมือนเราสร้างเกราะกำบังนะครับ รอบคอเรารอบหัวเราสำหรับหนูน้องๆหนูๆนะครับ มันไม่ได้เป็นการกรองอากาศซะทีเดียวเลย ตัวนี้เขาบอกว่า ป้องกัน PM 2.5 นะครับ ได้ 99.9% นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถกำจัดแบคทีเรียในอากาศได้นะครับ 90.7% ตอนนี้แบตเตอรี่นะครับใช้ได้ 28 ชั่วโมง ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องมีฟิลเตอร์ ไม่ต้องมีการเปลี่ยนพัดลม ไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าหลักการของมันคือการปล่อยประจุลบนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นใช้ไฟฟ้ากระแสต่ำนะครับ เป็น 0.01 นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่มีเป็นกระแสที่ปลอดภัยต่อเด็กนะครับ แล้วก็ปลอดภัยต่อร่างกายของเราด้วย มาลองแกะกล่องเลยนะครับ ตัวนี้ว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้ผมเพิ่งได้มาเลยนะครับ ผมจะทำการแกะกล่อง ตัวนี้ในเมืองไทยก็มีขายนะครับ แต่ไม่แน่ใจรุ่น Limited Edition จะมีขายหรือเปล่า โอเค หลังจากแกะกล่องแล้วนะครับ ก็มาดูนะครับข้างในมีอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นรุ่น kitty นะครับ แน่นอนก็เป็นรูป kitty ตัวนี้วัสดุเป็นเหมือนเป็นยางหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน แกะกล่องเลย ตัวนี้จะมีลิ้นออกมานะครับ ให้เรายกขึ้นออกมาได้ โอเค คู่มือนะครับ เป็นภาษาจีนล้วนนะครับ ไม่มีภาษาอังกฤษเลย ก็เป็นคู่มือ อันนี้เป็นคู่มือนะครับ โทษทีนะครับ อันนี้เป็นใบรับประกัน ใบรับประกันนะครับ โอเค แล้วก็นี้คู่มือจะมีภาษาอังกฤษนะครับ มีทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาจีนนะครับ มีหลายภาษาเลย มีภาษาไทยด้วยนะครับ มีภาษาไทยด้วย ดูในกล่องนะครับ มีอะไร มีเข็ม หลายคนคงสงสัยนะครับ ว่าเข็มนี้ไว้ทำอะไร นี่เป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเฉลยให้ฟัง ก่อนนี้มีสายชาร์จนะครับ สายชาร์จเป็นสายไมโคร USB นะครับ แล้วก็นี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวผม ต้องดูในคู่มือแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมเพิ่งได้ของมาเลยนะครับ ยังไม่เคยแกะกล่องอะไรเลย ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัว แท่นชาร์จนะครับ เราชาร์จกับสายนะครับ คือเราต้องถอดอันนี้ออกมานะครับ แล้วเราก็ชาร์จเป็นแม่เหล็ก ดูดอย่างนี้นะครับ นี่คือการชาร์จนะครับ แล้วก็เสียบสายเข้าไป ตัวนี้ใช้ไฟที่ 5 โวลต์ 1 แอมป์นะครับ เป็นไมโคร USB ผมจะออกก่อนนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายครับ นี่เป็นแม่เหล็กดูดนะครับ โอเค แล้วมาดูตัวเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้สายนะครับ เป็นสายเหมือนเป็นสายยางนะครับ ตรงนี้เป็น สีทอง เป็น limited edition นะครับ ตัวนี้เป็นแม่เหล็กดูดแรงทีเดียวเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็น Hello Kitty นะครับ แล้วตรงนี้จะมีแปรงเล็กๆนะครับ แล้วก็เจ้าเข็มจิ้มซิมนี้ครับ เอาไว้ทำความสะอาด รูกรองอากาศนะครับ เพราะว่า ตรงนี้นะครับรูกรองอากาศตรงนี้และทำความสะอาดตรงนี้ เพราะว่าเราจะปล่อยไอออนลบออกมานะครับ แล้วไอออนลบอาจจะตกลงมาแล้วมาเข้ามาในนี้นะครับ เราก็ใช้เข็มจิ้มซิมเนี่ยครับเขี่ยเขี่ยเขี่ยเอาฝุ่นออกนะครับ นี่เป็นวิธีทำความสะอาดนะครับของเจ้าตัวนี้ด้วยตัว airvida C1 นะครับ ก็ อุปกรณ์ที่ให้มาก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ การใช้งานเดี๋ยวผมต้องลองไปใช้งาน ดูก่อนนะครับ จากที่ดูรีวิวมาแล้วก็ เพื่อนๆที่ใช้มานะครับเขาก็บอกว่า มันก็ดีกว่าไม่มีนะครับ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวนี้ สามารถกรองอากาศได้ กรอง pm2.5 สำหรับลูกน้อยของคุณได้มากขนาดไหนนะครับ แต่ก็ดีกว่าไม่มีเลย ตัวนี้เป็นที่ได้มาคือเป็นสร้อยห้อยคอนะครับ สามารถห้อยคอตามรูปนี้เลยนะครับ ก็สำหรับใครมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้ก็ สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ Channel ของเราและเพจของเราด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ